ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรานะครับนะ
และตอนนี้เราก็อยู่บนหลังน้องส้มนะคะ ชื่อเดียวกับเราเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่งานนมัสการหลวงพ่อบึงสามพันที่ตำบลบึงสามพันนะคะ ด้านหลังก็จะเข้าไปกราบนมัสการเนาะ งานใหญ่มากค่ะ งานมีตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสามนะคะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมากราบนมัสการหลวงพ่อบึงสามพันได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในงานกัน อันนี้งานตอนกลางวัน ของขายเยอะมากค่ะ
สองสามสี่ห้า
นี่ตรงที่ กราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ
บูชา ดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับก็ตามกำลัง นะครับอธิษฐานจิตเอานะครับเอ่อได้ได้เหมือนกันเนาะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะนะก็ขอให้มีความปลอดภัยประเสริฐที่สุดในโลกไม่มีศาสนาใดมาเปรียบเทียบได้นะครับแล้วก็ทำให้ประจักษ์แจ้งนะครับทำให้พ้นทุกข์ได้ วันนี้เรามา รำถวายหลวงพ่อบึงสัมพันธ์แล้วนะครับประธานฝ่าย ประธานจัดงานเปิดงานแล้วนะครับ เราใช้จิตเรานะจิตจุดนะแสงสว่างนะ ดวงจิตเรา
ก็ร้อนอ่ะ ขายเยอะมาก เกาลงเกาลัดมีหมดเลย เสื้อผงเสื้อผ้า ของกินเพียบเลย เสื้อผงเสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนะ อืมมีหลากหลายอย่าง ของกินเพียบ และนี่ก็เป็นสินค้าภายในงานนะคะ ที่เราเก็บภาพมาฝากให้ทุกคนได้ดูเผื่อจะไปเลือกซื้อสินค้ากันค่ะ มีสองฝั่ง ล้อมรอบที่ว่าการอำเภอเลย
ถวายสังฆทานทำบุญร่วมกันนะครับพี่น้องก็ของจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับก็คือนะ อาคารที่เป็นการนำวัฒนธรรมของพี่น้องไทยทรงดำ มาร่วม งานของของที่ระลึกนะครับพี่น้องวัฒนธรรมไทยทรงดำหมู่ที่สี่ตำบลบางจุกทราบว่าประมาณวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะมีงานยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งของพี่น้องไทยทรงดำหมู่ที่สี่นะครับบ้านลำตะท้อตำบลบางจุกนะครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับ ลานวัฒนธรรมไทยทรงดำ นะก็จะนำ สิ่งที่
ช้าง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 
ได้นะครับ
ช้างอยู่ถึงกี่
ด้วยนะครับท่าน
ไป
นะครับแล้วก็เลี้ยวราชวัฒน์นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับท่านนะครับขอขอให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานให้เกิดความเรียบร้อยก่อนนะครับ
ช้างช้าง ไหนก่อน ช้างเพียบเลย
ถึงจะให้เข้ามาในพื้นที่ได้ นะครับ
คนเดี๋ยวพาไปเล่นกับน้องช้างสักหน่อยหนึ่งนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ถ้าคนน้อย ร้อนไหม น่าจะร้อนน่าดู
ร้อนตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยครับผม ขนาดไม่ได้ถอดชุดออกก่อนแล้วนี่ยังร้อนอยู่เลย
มันจะหงุดหงิดไหมมันร้อนจัด
ไม่ครับผมช่วงนี้ดีกว่าช่วงที่แห่มาถึงใหม่ๆครับ
สงสารตอนเดินถนนนะ
โอ้สุดยอดเลย
ร้อนจังอะ ต้องมีรองเท้าช้างแล้วนะ
มันใส่ไม่ได้ครับ
จับ จับ เอาเหรอ
เออ ถ้าใส่แล้วเดินไม่เป็นเลยครับ
เหรอ
ไปไม่ได้เลย ต้องถอดอย่างเดียว
สงสารน่ะ เดินร้อนมาก
ครับ ร้อนร้อนจริงๆร้อนแล้วก็
อันนี้
ขบวนแล้วก็มารออะไรก็ไม่รู้ กว่าจะได้เดิน
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมไม่พร้อมงานขนาดนี้ไม่พร้อม
อันนี้ พี่กำไร
อันนี้เป็นแม่เขาครับ
เหรอ
แม่แท้ๆครับ
พ่อแม่ลูก
แม่แท้ๆเลยนี่อันนี้จะเป็น
อันนี้อะไรเงิน
แม่เลี้ยงครับผม
อ๋อ
แม่ขันเงินนี่เป็นแม่เลี้ยงครับ
พี่กำไร ขันเงินเหรอ
ขันเงินครับผม
ขันเงิน
ขันเงินนี่เป็นแม่เลี้ยงครับ
อันนี้น้องตะวัน
ครับผม
หรือจะเดินอ้อม ไปเลยนู่นๆเขาไอ้นี่ให้แล้ว
ไม่ต้องยางครับยางมาเลย
พี่ขอทางหน่อยค่ะคนแก่เลยค่ะ
ไปเลยครับผมไปเลยครับผม เอาเอานายนายหลบทางยายหน่อยนายมานี่มัน
นานๆนานๆทีรับแขกเยอะหน่อยนะ
ครับ
ก็แต่น่าจะมาหลายงานแล้วใช่ไหม
จับดูดูแน่นอ๋อ
งานงานที่ว่าวันอะไรนะก็มาใช่ไหม
ไหนครับผม
มันมีงานใหญ่งานหนึ่งที่เขา
ที่อยู่ที่อยู่ที่ไหน
เอาช้างมา เพชรเพชรไหม
เพชรบูรณ์หรืออะไรที่ไหน
เพชรไหมคะเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
มีไหม ไม่ได้มาไหม
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นมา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 ครับผมตะวันมา
งานที่เขาเอาช้างมาหลายเชือก
ครับมากับพี่ชัยมงคล ช่วงเพชรบูรณ์ตอนตอนนั้น
ใช่
อ่า เมื่อประมาณ เดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยบ่ประมาณนี้แหละ
น้องตะวันน้อง
อันนี้เป็นแม่บุญธรรม
พี่กำไล
นู่นแม่เขา
แม่ รับแขกเยอะหน่อยนะ
ครับ
หวัดดีเป็นยัง
ครับ เข้ามาเลยครับใครอยากถ่ายรูปกับช้างเข้ามาเลยครับผม อ่าเข้ามาเลยครับอ้าวตะวันเห็นขนมแล้ว
โอ้ไม่มีอ้อยไม่มีกล้วยเนาะ
ทางเข้า
น้องชอบกินอะไร อันนี้ พามาดูน้องช้าง เดี๋ยวไปไปดูทางโน้นกัน ตรงโน้นโขงใหญ่
ถ่ายได้มา
ใช่ไหม
กินมาแล้วครับกินต้นต้นกล้วยอย่างเยอะเลย ไม่มีได้
ไปร่วมขบวน
ไปร่วมครับไปร่วม
น้องช้างน้องช้างตัวใหญ่มากเลยนี่น้องช้างกำลังพักผ่อน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ โขงน้องช้าง น้องช้างกำลังพักผ่อน เยอะมากๆเลย เป็นงานสมโภชที่ใหญ่มากๆ น้องหิว <laughs> น้องหิว น้องกำลังพักผ่อน
หนึ่ง
แหม น้องช้างเยอะมาก
เอา action น้ำ action น้ำยิ้มสวยๆอ่ะยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ action สวยๆยิ้ม ยิ้มไปดิยิ้มไปดิ ยิ้มห่วยยิ้มบอกให้ยิ้มมึงไหม ไม่ครับ action ได้แล้ว action ได้แล้ว อ่า อ้าว อ้าว
นั่นน่ะ เอานุ่มน้ำเนี่ยน่ะผู้บ่าวนั่นแหม่ ผู้น่ะผู้บ่าวอ่ะ ผู้บ่าวงายาว ผู้บ่าวงานยาวนั่นน่ะ นวล ฟังสีม่วง ไปแล้วเหรอ อุ้ยเยอะ
ไปใส่ไปใส่เขาไปขบวนเลยสิล่ะเพื่อนละสิไป ไปไปไป ขอล่ามไปที่เลยล่ามไปที่ ได้ล่ามตัวไหน
เฮ้ยทุกคนเราจะไปลง เดี๋ยวเราจะติดน้องช้างไปลงกองไลฟ์สดนะคะ จะได้ออกไปพร้อมน้อง เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นขบวน ขบวนน้องช้างนะคะ งานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันนะคะ ที่ตำบลบึงสามพัน เป็นงานใหญ่มากค่ะ งานมีอยู่ วันที่ห้าถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวงานก็มาได้นะคะ พี่คะน้องช้างมาโชว์หนึ่งวันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ น้องช้างมาหนึ่งวันนะทุกคน ไม่ได้มาทุกวันนะ มาวันเปิดงานนะ ตอนนี้เรากำลังพาน้องช้างเดินขบวนไปเพื่อจะร่วมขบวนรำช่วงเย็นนะคะ นี่นะคะ เหล่าน้องช้าง ยี่สิบเก้าเชือกนะคะ อุ้ยสายไฟ ใช่ใช่ นี่ค่ะ นี่นะคะ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอยู่เดช
อย่า
เคยไปเดชอุดม
จ้ะ บอ
อยู่เพชรบูรณ์ไปหาเด็กอุดมกันเลย
บอได้หนูหนูอยู่แต่ตรงอันลมสักนะที่วัดศรีมงคลนะ แม่นจ้ะ ไม่เป็นไร หน้าหนูโหล นี่นะคะเป็นขบวนน้องช้างกำลัง กำลังไปร่วมขบวนนางรำนะคะ เพื่อที่จะเปิดงานในช่วงเย็น นี่ ตอนนี้เรา อยู่กับน้องชื่ออะไรนะคะ น้องส้ม เอ้าชื่อเดียวกับหนูเลย <laughs> จังหวะมาก ชื่อเดียวกันเลยน้องส้ม พี่ส้มนะ <laughs> นี่นะคะ อยู่กับบนช้าง นี่เลย นี่นะคะ นี่นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาภายในงานแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่ดาวยิ้มหน่อย พี่ดาว
ขอรบท่านอาจารย์ทองนะครับ ในส่วนของสายที่โมนะครับขอให้ท่านหาที่เข้าพื้นที่ครับ เนื่องจากว่าเรายังซ้อม มันมันมี การขยับนะครับฉะนั้น น้องๆที่โมรออยู่ที่ลานปูนก่อน นะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะไปประสานว่าจะเข้าอยู่ตรงไหน นะครับ เพราะว่าการซ้อมใหญ่คือการซ้อมจริง นะครับฉะนั้น คือจุดต่างๆเนี่ยถ้าเคลื่อนก็มีปัญหาได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่ในที่ที่สวยงามนะครับอ่าน้องจากเทคโนนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่สนามแล้วค่ะ
ได้ครับได้ครับอาจารย์ครับช่วยประสานนิดนึงนะ
เนาะ อาจารย์บอกว่าให้รอได้ตั้งแถวนะครับของตำบลด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับ
บรรยากาศภายในงานคือคนเยอะมากนะคะนี่
เข้ามาเลยครับเข้าแถวเลย
ครับแต่ละตำบลนะครับฝากพี่เลี้ยงด้วยนะครับช่วยดูแลนะครับ
อ่าพื้นที่พื้นที่สนามครับ
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมงานสมโภชนะคะ
ขอความกรุณาท่านขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ
หลวงพ่อบึงสามพันนะคะอยู่ที่ตำบลบึงสามพันนะคะ
เพราะว่าเราใช้เต็มสนามนะครับขออภัยด้วยนะครับครับ อ่าเราเราใช้เต็มสนามขออภัยด้วยนะครับครับ
งานนี้จัด เก้าวันเก้าคืน
ขยับไปนิด
อ่า
เลยนะคะวัน
นึงนะครับพี่น้อง
หามุมมีมุมที่สวยงามมากกว่าเดิมอีกนะครับอ่าเนาะ
ที่ห้าถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะปีนี้ ก็
อ่าช่วยช่วยให้ความร่วมมือนิดนึงนะครับ
ใครสะดวกหรือใครผ่านมาก็แวะมานะคะทุกคน
ครับขอบพระคุณครับ
งานใหญ่มากๆค่ะ นี่นะคะตอนนี้ขบวนนางรำกำลัง
ได้ได้
พี่เลี้ยงแต่ละตำบลนะครับ
เริ่มประจำจุดแล้วนะคะ
อ่าช่วยดูด้วยนะครับ
ช่วยดู
พี่เลี้ยงตำบลอ่า
นี่นะคะ
ถ้าหากว่าตำบลท่านล้นนะครับยกมือเลยครับบอกคณะกรรมการคณะกรรมการจะไปดูแล้วก็
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศ ตอนนี้นางรำกำลังเข้าประจำจุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
หาที่ให้พี่น้องได้ มีที่ลำนะครับทุกท่านครับ
เหลือแต่รอ
ครับเบื้องต้น
ช่วง
อ่าทางทางนั้นอ่าทางกระจูสาแก้ว
เริ่มพิธีค่ะ
อยู่นะครับ
นะครับ
บรรยากาศภายในงาน
ขึ้น ใส่เสื้อสี
อ่า
ในวันนี้นะคะ
เหลืองนะครับยืนอยู่ทางด้าน
ยังยังไม่เป็นแถวเลยครับให้ให้เป็นแถวเลยครับเนี่ย
นางรำสามพันคนแล้วก็ ขบวนช้างนะคะยี่สิบเก้าเชือกนะคะตอนนี้
อ่าด่วนเลยครับ ขอความร่วมมือนิดนึงวันนี้วันจริงแล้วนะครับตั้งแถวเลยไม่ต้องรอนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ใกล้เริ่มงานแล้วนะคะทุกคน
คือไม่ต้องรอ อ่าไม่ต้องรอครับขอให้เป็นแถวของตำบลตัวเอง
ใกล้เริ่มงานแล้วค่ะ ตอนนี้จัดงานก็เรียบร้อยแล้วค่ะตามจุดต่างๆนะคะ
นะครับไม่ต้องรอครับแม้ถ้ารอเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาตอนไหน
นี่
ฉะนั้นแถวจะไม่เรียบร้อย
แถวนี้ตำบลหนองแจงเนี่ยสวยงามแล้วนะเนี่ยนะสวยงามสวยงามอ่ะดูด้านหลังด้วยนะครับยืนแล้วก็หันกลับไปมองด้านหลังแล้วก็
อ่า ครับครับทางโน้นให้เต็มขอบเลยครับให้เต็มขอบเลย ให้เต็มขอบเลยครับ
ครับ
ผ่านแล้วเดี๋ยว
ช่วงค่ำเขาก็จะเปิดไฟแสงสีนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ทาง พี่น้องพญาวังวังพิกุลนะครับกับ
ขอเชิญมาร่วมงาน
บึงสัมพันธ์ทรัพย์สมอทอดให้ท่าน
นะคะ
รอนิดนึงเดี๋ยวโอเค
ทางด้านทิศเหนือนะครับ ให้ช้างนะครับได้ประจำที่ครบทุกเชือกแล้วนะครับเราก็จะจัดให้
อ่า
นี่นะ
ท่านนะครับ
ด้านหลังนะคะเขาก็จะจัดแสดงนะคะ มีพญานาคหกเศียรนะคะอยู่ภายในงาน นี่นะคะบรรยากาศงานรอบๆ และตอนนี้ช้างทุกเชือกก็ประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ รอเข้าร่วมพิธีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่บนหลังน้องส้มนะคะชื่อเดียวกับเราเลยค่ะ
ความพร้อมของคุณนะครับ
อ่าต่อไปนะครับ อ่าเทคโนครับเทคโน นางรำเทคโนครับ
คุณครูนะครับ
คุณครูอยู่ไหนครับเทคโน
เทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์นะครับ
เดี๋ยวน้อง
เชิญนะครับนำนักเรียนนางรำทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวน้องจะไปส่งเรา
มาที่สนามที่ว่าการอำเภอบึงสามพันได้เลยนะครับขณะนี้เราจัดสถานที่ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประจำจุด เดี๋ยวให้เดี๋ยวเราลงไปให้ค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์นะครับที่อยู่ในอาคารของวิทยาลัย
ขอบพระคุณค่ะ ไปให้รางวัลน้องก่อน
ให้นำนักเรียน
ให้รางวัล
เดี๋ยวเราไปให้ทิปน้อง
น้องๆเทคโนครับเทคโน
อาศัยน้องมา
ผู้ประสานครับ ให้เดิน
ขอบคุณนะ
อ่าเทคโน
ขอบคุณนะ
ช่องว่างครับช่องว่างครั่บ
นี
น้องเทคโนมาแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
สารวัตร
เทคโนหัน
ธนเดชชัยประยูรนะครับช่วยดูแล
อ่า เอาหัวหน้าวิทยาลัยช่วยดูให้อ่าช่วยดูให้หน่อย
ขอร่วมด้วยช่วยเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคณะอยู่
ตอนนี้ช้างกำลัง
เราจะดูนะครับ
เดินเข้าขบวนนะคะ
ทุกคณะ ให้มีที่รำ
นี่นะคะชัยมงคล
ให้ทุกคณะ นะครับพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับ
ติดตามได้ทาง
เราถึงจะ
ติ๊กต็อกนะคะ น้องพายมงชัยมงคลนะคะ
ปล่อยแถวนะครับ ถึงเวลาก่อนที่ท่านประธาน จะเดินทางมาถึงนะครับเราจะตั้งแถวตามที่พวกเราได้ยืนตามจุดนะณเวลานี้นะครับ
อ่าท่านท่านดูภาพนะครับที่จอเนี่ยตอนนี้เราจัดให้ท่านอยู่เนี่ย
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะทุกคน
ไป
อ่านะครับอันนี้ถือว่าออกงานใหญ่ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็ ท่านผู้ชมครับลองดูว่าความพร้อมเพรียงของเด็กๆเป็นยังไงครับ น่าภาคภูมิใจแทนพ่อแม่พี่น้องชาวซับสมอทอดชาวอำเภอบึงสามพันอย่างยิ่ง
อีกครั้งหนึ่งสิครับ เปิดให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกิจการค้าเจริญก้าว
เดี๋ยววันนะครับงานประจำปีคณะเองโตจะไปอวยพร ที่บ้าน ในตลาด
ธันวาคมนะครับจะมีการ
วันแห่ใช่ไหมครับเป็นขอนแก่นเมื่อวานขอนแก่นที่แห่ไป
และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ พอเปิดไฟแล้วก็คือสวยมากๆค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกับในช่วงเวลากลางวันสักนิดนึงนะคะ ก็ไม่นิดนะ <laughs> พอเปิดไฟแล้วสวยมากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่เขาแห่ขบวนมาแล้วนำมา ประดิษฐานอยู่ณจุดนี้นะคะ ทางด้านในก็จะเป็นที่กราบสักการะองค์หลวงพ่อบึงสามพันค่ะ เอาเป็นว่าใครผ่านมาบึงสามพันก็แวะเที่ยวงานกันได้นะคะ แล้วก็แวะมากราบสักการะองค์หลวงพ่อบึงสามพันกันค่ะ งานจัดตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ จัด เก้า วัน เก้า คืนกันไปเลยค่ะ อยู่ตรงที่ว่าการอำเภอบึงสามพันนะคะ ตำบลบึงสามพัน สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศนี้ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ